กราบสวัสดีชาว Free Fire และชาว Roblox ทุกท่านกันเลยนะครับ กลับมาพบกับผม YuGiTo อีกเช่นเคย วันนี้เราก็ยังอยู่คอนเซปต์แจกโค้ดอยู่นะครับผม อ่า ช่วงนี้ก็แจกกันรัวๆนะครับ วันละโค้ดวันละโค้ดไปนะครับ เราก็ยังอยู่ที่เว็บ ไอ ดี Shop นะครับผม อ่า มีคนที่ inbox มาถามผมนะครับ พี่ครับสมัครเข้าสู่ระบบไม่ได้ หรือแบบสมัครให้อีกรอบนึงนะครับ อย่างแรกก็กดที่สมัครเดี๋ยวนี้เลย แล้วก็ใส่ชื่ออะไรก็ได้ งั้นผมจะเป็น YuGiTo ศูนย์สามแล้วกันเผื่อไว้ ปึ๊บ YuGiTo เปลี่ยนเลขสาม แล้วรหัสอะไรก็ได้ใส่ไป อันนี้ก็ใส่ไป แล้วก็ให้กดสมัครสมาชิกเดี๋ยวนี้เลย ส่วนคนที่มีบัญชีอยู่แล้ว ก็ให้กดสมัครเข้าสู่ระบบนะครับ เหมือนเดิม ปุ๊บ นี่เข้าสู่ระบบสำเร็จ โอเค ก็เราก็จะมาดูที่ point ของเราก่อนนะครับ ว่าเรามีอยู่เท่าไหร่ อ่า สิบสอง เพิ่มจากโค้ดเมื่อวานก็นี่ ส่วนคนที่เป็นสายฟรีรอโค้ดจากผมก็เก็บสะสมเรื่อยๆนะครับ โค้ดมีจำนวนจำกัดนะครับ คือคนที่ทำกิจกรรมมันมีเยอะด้วย แล้วก็บางคนเขาก็จะเร็วกว่าอะไรกว่า ก็ต้องรอลุ้นกันนะครับ ว่าจะทันหรือไม่ทัน คนที่ต้องขี้เกียจรอก็ให้ไปเติมเงินเพิ่มได้นะครับ โดยเติมทาง TrueMoney Wallet นะครับ อ่า มันเป็นการเติมที่ไวแล้วก็เข้าใจง่าย ก็ใครที่ไม่เข้าใจก็สามารถดูคลิปได้นะครับ โอเค งั้นเราก็มาเริ่มแจกโค้ดกันเลยนะครับ สำหรับของวันนี้ก็ B U D D Y หนึ่งหนึ่ง อู้ ดีนะ บ๊อบบี้ หนึ่งหนึ่ง นะครับผม โอเค ตรวจสอบการทำรายการ ปุ๊บ อ่า วันนี้ได้ตั้งหกบาท โอเค ถือว่าโอเค ก็เข้ามาดูนะครับว่าเข้าแล้ว อ่า เข้าแล้ว เมื่อกี้เป็น สิบสอง ตอนนี้ สิบแปด แล้ว โอเค เหมือนทางเว็บเขาบอกว่ากำลังจะมีของใหม่มาเร็วๆนี้นะครับ ก็ดูซิว่ามีอะไรมาใหม่ไหมวันนี้ อืม นี่น่าจะอันมาอันมาใหม่นะครับ ไอดีไก่ตึงหญิงน่าจะมาใหม่ แล้วก็นี่ ไอดีชิงโชคมาใหม่ น่าจะใช่ ส่วนท่านใดที่เป็นสาวก Roblox วันพีซก็สามารถมาซื้อได้นะครับ ราคาเป็นกันเองมากๆ ราคาถูกมากเลยนะครับ ถูกกว่าเพจอื่นอีกนะครับผม อ่า มีแต่ของดีๆทั้งนั้นเลยนะครับ โอเค ก็เร็วๆนี้นะครับ อาจจะมีเกมอื่นมาเพิ่มอีกก็ได้นะครับ ครับ ก็วันนี้ก็ไม่มีอะไรแล้ว ก็มาแจกโค้ดให้ทุกคนอีกเช่นเคย ก็ฝากเว็บ ไอ ดี Shop ด้วยนะครับ อ่า <laughs> ไม่ใช่ ไอ ดี Shop ไอ ดี Star Shop นี่ โอ้โห แสดงว่าเราเรียกผิดมาโดยตลอดเลย โอเคครับ ก็อย่าลืมกดไลค์และกด Subscribe ช่อง YuGiTo ด้วยนะครับ และอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆ หรือคอนเทนต์ใหม่ๆ หรือโค้ดใหม่ๆของทางช่องเรานะครับ เราก็จะทำมาเรื่อยๆนะครับ อ่า เรากลับมาทำแล้วเราก็ยังอยู่กันอีกยาวๆนะครับผม ครับ สำหรับนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย